ที่นี่มีค่าสำหรับเรามาก เราไม่อยากให้ความทรงจำของเราต่อชุมชนนี้ต้องหายไป เธอช่วยจำมันแทนเราด้วยนะ ทั้งความผูกพันต่อที่นี่ เรื่องราวที่เกิดขึ้น รวมถึงเราด้วย ขอโทษนะคะ ขอโทษค่ะ กาแฟหกหมดเลย เดี๋ยวฉันซื้อคืนให้นะคะ
ไม่เป็นไรหรอก
เดี๋ยวฉันเอาไปคืนให้เองค่ะ
อ๋อเออค่ะค่ะได้ค่ะ
เธอลืมตังทอนอ่ะ
ขอบคุณ เอ้า ไม่น่าตื่นสายเลยเอ้า หัวเราะอะไร
ขอโทษขอโทษ อ่ะ กินกาแฟก่อนดีจะได้ใจเย็น ยอมกินกาแฟที่เราให้แล้วเหรอ
ซื้อมาให้ทำไมอีก
ซื้อมาให้ในฐานะเพื่อนอะ
ขอบคุณ
กุญแจ
ฟ้าสางขอโทษที่ให้รอนะ ลืมบอกไปว่าเมื่อวานเราทำงานเป็นวันสุดท้ายแล้ว
อ๋อ ไม่เป็นไร กินทำไม มันละลายหมดแล้ว
ก็ฟ้าสางอุตส่าห์ซื้อมาให้จะไม่ให้เรากินได้ไงล่ะ
ถ้ากุญแจเลิกทำงานแล้ว งั้นเราก็ไม่ได้เจอกันแล้วสิ
ไปเดินเล่นกันไหม
ฮะ
เดินเล่นอ่ะ ขอโทษที่ให้รอเกอร์ไง
งั้น
ฟ้าสางแป๊บนึง ขอเราหาทิชชู่ก่อน สร้อย มาได้ไงเนี่ย
อ๋อของเราเองอะ
ขอโทษ ไม่รู้ทำไมมาอยู่กับเราได้
อยู่นี่นะ
ฟ้าสาง ทำอะไร ฟ้าสาง ใส่ให้เราทำไมอ่ะ ขอบคุณนะ
ที่เนี่ยนะเป็นโรงหนังแห่งแรกของประเทศไทยเลย สมัยก่อนอ่ะคนดูแต่ละรอบเป็นร้อยคนเลยนะ เราอ่ะยังเคยไป
เดี๋ยว สมัยก่อนเราเคย วันนี้เธอพูดประโยคนี้เป็นสิบสิบรอบแล้วนะ แล้วแต่ละที่ก็เก่าโคตรๆทั้งนั้นเลย เธอจะไปเคยได้ยังไงอ่ะ
เราหมายถึงแม่กับยายเราเป็นคนเล่าให้ฟังอ่ะเก่าขนาดนี้จะเคยไปได้ยังไงล่ะ เออหิวละไปกินข้าวกัน กินร้านนี้กัน
ก็ได้
อืม มองทำไมอ่ะ
ก็แค่สงสัยว่าทำไมตอนแรกเธอถึงพยายามเป็นเพื่อนกับเราขนาดนั้น
ถูกชะตาแหละมั้ง
ฟ้าสาง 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 มองไปกันเถอะ
เหนื่อยไหมโดนเราลากไปทั่วเลย
ก็สนุกดีนะไม่ค่อยได้มาที่แบบนี้เท่าไหร่ มีอะไรน่าสนใจเยอะแยะเลย
ใช่ไหมล่ะ เราชอบที่นี่ก็เพราะแบบนี้แหละชอบสถานที่ชอบวิถีชีวิตชอบผู้คน
ดูเธอผูกพันกับที่นี่นะ อยู่มาตั้งแต่เกิดเลยเหรอ
อืม ก็ตั้งแต่เกิดจน หลายๆคนอะนะชอบบอกว่าที่เนี่ยเต็มไปด้วยประวัติศาสตร์ แต่จริงๆแล้วเราชอบคำว่าความทรงจำมากกว่า เราอยากให้ใครหลายๆคนได้รับรู้ถึงความรู้สึกความทรงจำในที่นี่เหมือนกับเราบ้าง
ก็เราไง
เต้นรำกัน
ไม่อ่ะ ไม่เอา
ไปนะแค่ยกไปยกมาเอง
เต้นเป็นที่ไหน
พรหมลิขิตบันดาลชักพา ดลให้มาพบกันทันใด ก่อนนี้อยู่กันแสนไกลพรหมลิขิตดลจิตใจฉันจึงได้มาใกล้กับเธอ เออชรอยเธอเป็นเนื้อคู่ ควรอุ้มชูเลี้ยงดูบำเรอ แต่ครั้งแรกเมื่อพบเธอ
วันนี้สนุกไหม
อืมแล้วเธอล่ะ
มากเลยล่ะ อย่าลืมนะ ความทรงจำของพวกเรา
ยินดีต้อนรับค่ะ คุณชอบดูพวกรูปถ่ายเก่าๆเหรอคะ มันก็จริงนะคะ ถึงแม้ว่ารูปถ่ายจะสามารถเก็บความทรงจำได้ก็จริง แต่ฉันคิดว่าการได้มองด้วยความตั้งใจและใส่ใจ มันสามารถเก็บความทรงจำได้มากกว่าแค่ยกกล้องขึ้นมาถ่ายนะคะ เพราะถ้าทำแบบนั้นน่ะ ความทรงจำจะไม่ใช่แค่ประทับลงไปในภาพถ่าย แต่จะประทับลงไปในส่วนลึกของจิตใจ ลูกพวกนั้นก็อายุ60-70 ปีแล้วทั้งนั้น ตอนนี้เสียชีวิตกันหมดแล้วค่ะ